สวัสดีครับเพื่อนๆ แอดมินลุงจินะครับ วันนี้ก็จะมา present คอร์สบอท Marvel Snap นะครับ ซึ่งเป็นบอทในการเล่น Marvel Snap เองนะฮะ เล่นแทนเรานะครับ เพื่อใช้ในการฟาร์มแต้มนะครับ ฟาร์มแต้ม Season Pass ตรงนี้ครับ โดยปกติทั่วๆไปนะครับ เมื่อจบถึง turn นะฮะ หลังจากการเล่นเกมนะครับ เราจะได้แต้มตรงนี้1แต้มนะครับ ถ้าเกิดว่าโดยทั่วๆไปมี 6 turn เราก็จะได้ 6 แต้มใช่ไหมครับ ทุกๆ 1,000 แต้มเนี่ย เราก็จะได้กล่องใหม่ 1 กล่องนะครับ คืออยู่ทางขวานี่นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราชนะ 1 เลนนะครับ อาจจะเลนซ้ายเลนกลางเลนขวาก็ได้นะครับ เราชนะทุกๆ 1 เลนเนี่ยเราจะได้ 10 แต้มครับ ดังนั้นการใช้บอทนะฮะ แทนที่เราจะเป็น deck อะไรก็ได้นะครับ ผมก็เลยจะเป็นใช้บอทที่ต้องการใช้ deck ที่ใส่การ์ดป้าอากาธานี่ครับ เพราะว่า deck ที่ใช้ป้าเนี่ย เราต้องการที่จะขโมยเลนนะครับ บางทีเนี่ยเราชนะด้วยการ์ด Professor X หรือบางทีเราชนะด้วยการ์ด Doctor Doom นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ที่การ์ดของเพื่อนๆนะฮะว่าคนไหนมีการ์ดอะไรอาจจะปรับแต่งให้ดีกว่านี้ขึ้นได้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยดูดีกว่านะครับ ผมก็ได้ตั้งโปรแกรมเอาไว้แล้วนะฮะ ถ้าเกิดกดปุ่มเพียงปุ่มเดียวนะครับ เดี๋ยวเมาส์เนี้ยอันนี้ผมยังบังคับอยู่นะฮะ พอผมกดปุ่มปุ๊บ เดี๋ยวบอทจะทำงานเองเลยครับ เริ่มครับ บอทก็จะเริ่มที่จุดนี้ทุกๆ ครั้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเซตในการกด enter หรืออะไรที่ค้างอยู่ใน turn ที่แล้วนะครับ แล้วก็พอรอสักพักหนึ่งมันก็จะทำการกดปุ่ม play ครับ กดปุ่ม play เรียบร้อยนะฮะ ก็จะเป็นการรอคู่ต่อสู้นะครับที่จะเจอนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีช่วงเวลาค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งผมได้ทำการวิจัยนะฮะ ลองผิดลองถูกนะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ มาเป็นพันๆเกมนะครับ ทั้ง ID หลัก ID รองนะฮะ แล้วก็ได้ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ เป็นบอทเวอร์ชันนี้เวอร์ชัน2.0 นะฮะ แต่ก็ยังเชื่อว่าในอนาคตจะพัฒนาให้ดีกว่านี้ได้นะครับ โดยที่มันจะทำให้เราประหยัดเวลามากกว่านี้ หรือว่าวนลูปได้สมบูรณ์กว่านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยผมลองใช้มาหลายวันละบอทเวอร์ชันนี้เป็นบอทที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ก็มันวนลูปให้เราได้มากกว่า 100 รอบเลยนะครับ ผมก็เลยมีความมั่นใจในการเอามา present เพื่อนๆนะครับ ทุกๆรอบนะครับ อันนี้เข้าสู่ turn ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ตรงเมาส์เนี่ยฮะมันจะเขียนเป็นเลข 2 นะครับ นี่เป็นเลข 2 นะครับ แล้วมันก็จะกดผ่าน turn ด้วยตัวมันเอง บางครั้งเนี่ยบาง turn มันก็จะอาจจะใช้เวลามาก หรืออาจจะใช้เวลาน้อยที่แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการ์ดของเราการ์ดของศัตรูนะครับเอฟเฟกที่เกิดขึ้นนะฮะ ก็ผมก็ทำการเฉลี่ยปรับสิ่งต่างๆเอาไว้นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆที่มาเรียนกับผมก็จะสอนปรับด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนมีหัวมีไอเดีย อยากจะทำให้มันดีขึ้นด้วยตัวคุณเองก็ทำได้นะครับ อันนี้เขียนเลข 3 นะครับ แปลว่าตอนนี้บอทมันเข้าใจว่าตอนนี้ตัวเองอยู่เบอร์ 3 อยู่ turn ที่ 3 แล้วนะ แล้วพอมันเขียนเลข 3 เสร็จมันก็กดจบ turn นะฮะ อันนี้ก็เป็นกิมมิคนิดหน่อยที่ผมทำเอาไว้เพื่อจะได้ รู้ว่าปัจจุบันมันถึง turn ไหนแล้วนะครับ อันนี้ก็แสดงผลไปนะครับ เราไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะฮะขอแค่ชนะแค่ turn แค่เลนเดียวนะฮะเราก็ได้แต้ม 10 แต้มแล้ว เราถึงต้องพอใจเพียงแค่นั้นครับ เข้าสู่ turn ที่ 4 นะฮะ กึกกึกเขียนเลข 4 กดโอเคนะฮะ turn ที่ 4 ยัง smooth เรียบร้อยอยู่นะฮะ ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งศัตรูนะ turn ที่ 5 นะครับ บอทก็ลงไปนะฮะ ถ้าเกิดตรงกลางศัตรูไม่มาลงการ์ดอะไรตรงกลางเนี่ย เราก็จะขโมยเลนด้วย Professor X นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีการ์ด Professor X ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ใช่การ์ดที่จำเป็นอะไร การ์ดจำเป็นมีเพียงแค่ป้าอากาธาเพียงใบเดียว นะครับ การใช้บอทเนี่ยดียังไงนะฮะเห็นเลข 5ไหมฮะ เลข 5 แล้วนะครับ ผมก็จะคลิก อันนี้บอทก็คลิกนะครับ การใช้บอทดีอย่างไรนะครับ การใช้บอทเนี่ยก็คือการ ฟาร์มทรัพยากรกล่อง season นะครับ ซึ่งข้างในมีทั้งเครดิต มีทั้งโกล และถ้าเกิดคนไหนโชคดีอาจจะได้การ์ด variant ก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็เคยได้มาแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะฮะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยพลังมันน้อยนะฮะ เราชนะเลนกลางเรียบร้อยนะครับ เลนขวาเลนซ้ายเนี่ยอาจจะชนะหรืออาจจะแพ้ไม่รู้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้มาอย่างน้อย1เลนเนี่ย แปลว่าเราก็ได้แต้ม pass ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ 16 แต้มนะครับ ถ้าเกิดได้ 2 เลนก็ 26 แต้มนะครับ ทำให้เราฟาร์มแต้มได้ชิวๆนะฮะ อันนี้มาถึง turn ที่ 6 แล้วฮะ บอทก็จะทำการผ่าน turn นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการ set บอทเอาไว้นะครับ 7 turn นะฮะ เพื่อที่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันมีโอกาสนะครับ ที่บอทมันจะ กดเหลื่อม turn นะครับ หรือว่าอีกฝั่งใช้การ์ดเพิ่มจำนวน turn เป็น 7 turn นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ถือว่าสะดวกเรียบร้อยนะครับ ผ่านไปอย่างเรียบร้อยนะฮะ โอ้ victory อีกต่างหากนะฮะ ตอนนี้เก็บมา 26 แต้มชิวๆนะครับ บอทตอนนี้เข้าใจว่ามันยังกำลังจะรอแสดงผลใน turn ที่ 7 นะครับ แม้ว่ามันจะกด collect reward แล้วเนี่ย แต่ว่ามันจะยังไม่กด end game นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นนะฮะ ถ้าเกิดว่าบอทมาทำงานอย่าง smooth 2รอบเป็นต้นไปได้เนี่ย ก็แปลว่า ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วนะครับ Victory นะครับ ก็เก็บแต้มไปนะฮะ สังเกตว่าข้อเสียของการใช้บอทนะฮะ ก็คือ booster ที่ในการอัพการ์ดเนี่ย ป้าอากาธาได้เป็นคนเดียวนะครับ จะใช้บอทนี้กับ deck อื่นๆที่ไม่ใส่ป้าก็ได้นะครับ มันก็จะไม่มีการลงการ์ดใดๆนะฮะ มันก็จะกด End turn รัวๆนะฮะ ข้อดีก็คือทำให้เราฟาร์มแต้ม booster ได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือ แต้มของ Season Pass ก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับ อันนี้ก็ถือว่ากำลังจะเข้าสู่การกดใน turn ในเกมที่2นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักพักนึงครับ กดไหมจะกด play ไหมกด play เรียบร้อยนะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกมที่2จะค่อนข้าง smooth จะ smooth เหมือนเกมที่1หรือเปล่านะครับ ผมก็ขออนุญาตโฆษณา present ต่อนะฮะ บอทก็ปล่อยมันทำงานไปนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้จับเมาส์นะฮะ ซื้อคอร์สของผมไปเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็แน่นอนครับว่าผมจะให้โปรแกรมในการใช้บอทนะครับ จะมี2ตัวนะฮะ มีตัวที่ใช้อยู่นะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มี license นะครับ ถ้าเกิดว่าได้ license ก็จะดีกว่านี้นะฮะ แต่ว่าปัจจุบันก็คือถือว่าใช้ได้แล้วฮะ เปิดได้มากกว่า100รอบนะครับ เราจะแถมอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมี license ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมพัฒนาอยู่ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเอาไปลอง test อาจจะอัปเกรดให้ดีกว่าผมได้นะครับ 2 ก็คือเดี๋ยวผมก็จะทำการสอนการใช้ การ Remote Desktop นะฮะ ก็คือเพื่อนๆคนไหนอาจจะไม่คุ้นชินก็คือ เวลาที่เราเปิดคอมทิ้งไว้นะฮะ เราอาจจะปิดหน้าจอทิ้งไว้นะฮะ แล้วเราอาจจะอยู่นอกบ้านเนี่ยครับ เราเปิดเน็ตทิ้งไว้ให้บอทมาทำงาน แล้วพอเราไปกินข้าวนอกบ้านหรือไปทำธุระไปอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งนอนบนเตียงเนี่ยครับ เราสามารถเปิดมือถือนะฮะ หรือเปิด iPad Tablet ใดๆก็ได้ เพื่อที่จะเช็คว่าปัจจุบันบอทมันทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ มันจะเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์เรา เสมือนกับว่าหน้าจอมือถือเราเนี่ยเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แล้วเราสามารถสั่งการได้นะครับ เราจะปิด เราจะเปิดอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งจริงไม่ใช่โปรแกรมอะไรที่มันซับซ้อนนะฮะ แต่ว่าผมจะทำให้ลูกค้าของผมเนี่ยใช้งานตรงนี้เป็นนะครับ และอย่างที่3นะครับ ก็คือจะสอนโปรแกรม Tracker นะฮะ ก็คือโปรแกรมที่ใช้ดูสถิตินะครับว่าบอทมันเล่นผลมีผลเป็นยังไงนะครับ ผล ชนะกี่ตา แพ้กี่ตา ได้คิว กี่อันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ ก็คือจะมีความยุ่งเหยิงนิดนึงในการลง install นะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการสอนให้เหมือนกันนะฮะ สิ่งที่ต้องมีในการใช้บอทนะครับ ในการเตรียมตัวนะฮะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ อย่างน้อยๆนะฮะ ต้องมีการอากาธานะครับ แล้วก็ลองจัด deck ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดคิดว่าเป็นบอทเนี่ย บอทมันจะเล่นเองมั่วๆเนี่ย จะทำยังไงให้เราเป้าหมายชนะ อย่างน้อยขโมยเลนได้1เลนนะครับ ถ้าได้มากกว่านั้นก็ถือว่ากำไรไปนะครับ แต่อย่างน้อยเอา1เลนให้ได้ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ Turn ที่ 5 แล้วครับ กดเป็นเลข 5 อยู่นะฮะ ปึ้งนะฮะ ปัจจุบันบอทก็ยัง smooth อยู่นะครับ ราคาบอทนะครับ ผมตั้งเอาไว้นะครับว่า 3555 บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเป็นช่วงพิเศษ Early Bird นะครับ ดูว่าจะมีใครมาซื้อกับผมบ้างหรือเปล่านะฮะ ก็ต้องทำการโปรโมชั่นนิดหน่อยนะฮะ 2555 บาทนะครับ ได้ตัวโปรแกรม License ไปนะครับ แล้วก็องค์ความรู้ที่ผมมี แล้วก็ อัปเดตต่างๆในอนาคตเนี่ย ผมก็อยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อนาคต interface ของเกมมันอาจจะเปลี่ยนไปนะฮะ ตัวบอทก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ซึ่งผมก็จะอัปเดตให้ตลอดเหมือนกันครับ รับรองว่าความรู้ที่คุณได้ไปเนี่ย คุณจะต่อยอดไปใช้ในการทำอย่างอื่นได้อีกมากมายแน่นอนนะครับ ก็คนไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ อยากรู้ไม่เข้าใจอะไร ยังมีตรงไหนที่อธิบายไม่เคลียร์นะฮะ ก็ทักมาถามนะ <laughs> นี่ชนะอีกแล้วนะครับ ถือว่าโชคดีนะฮะ ถือว่าโชคดีนะครับ เล่น2ตาชนะ2ตาเลยนะครับ นี่ผมก็อัดนะครับ แบบสดๆเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเล่นยังไงนะครับ ก็ถือว่า smooth นะครับ ค่อนข้าง smooth ผมเปิดทิ้งไว้ข้ามคืนมาหลายคืนแล้ว ก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ ผมปรับปรุงเวอร์ชันเนี่ยมาเป็นประมาณเวอร์ชันที่ 10 แล้วนะครับ แต่ตั้งชื่อว่าเวอร์ชัน 2.0 นะครับ เดี๋ยวมันจะมีเวอร์ชันที่ดีกว่านี้แน่นอนครับ แต่ว่าจะปล่อยให้กับเพื่อนๆที่มาอัปเดตกับผมนะครับ ก็ไว้คุยกันครับ เดี๋ยวรอให้มันกด play สำหรับเกมต่อไปอีกนิดนึงนะครับ มันเป็นช่วงที่ทำให้เราสบายใจว่า บอทมันวน loop แน่นอนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยตั้งไว้นะฮะ อย่างน้อยนะครับ 100 รอบนะครับ แน่นอนนะครับ ปล่อยทิ้งไว้สบายๆ หรือจะเซตให้มากกว่านั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะสอนนะฮะ ในการที่จะปรับให้มันรอตรงนี้นานหน่อย เขียนตัวเลขทำยังไง มีทริคต่างๆ มากมายในการใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ใช้งานไม่ยากนะฮะ ก็ทักทายสอบถามกันเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ กด play เพื่อน โอเค แจ๋วเลย